ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเสร็จสิ้นภารกิจคัดเลือกโอลิมปิกเกมณเมืองลอดประเทศโปแลนด์ ด้วยการจบด้วยการเป็นทีมอันดับที่ 4 ของตารางในกลุ่ม 4 แม้ว่าทีมสาวไทยของเราจะไม่สามารถคว้าตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกมในการคัดเลือกรอบนี้แต่อย่างน้อย ชัยชนะ 4 เกม จาก 7 เกม ก็ถือว่าเป็นผลงานที่น่าชื่นชมมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมสุดประทับใจและสุดสะใจในการไล่เชือดเจ้าภาพโปแลนด์ 3-2 เซตคือหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดของทัวร์นาเมนต์นี้เลยสำหรับทีมสาวไทย ทีนี้เราลองมาดูเส้นทางต่อจากนี้ว่า ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยของเราต้องทำยังไง ถึงจะได้ไปลุยโอลิมปิกเกม แต่ก่อนอื่นต้องมารู้กันก่อนว่า ตอนนี้โอลิมปิกเกมที่ปารีสปี 2024 มีโควต้าให้เพียง 12 ทีมเท่านั้น ย้ำว่า 12 ทีมเท่านั้น ในเวลานี้ได้ 7 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยได้แก่ฝรั่งเศส เจ้าภาพได้สิทธิ์แข่งขันแบบอัตโนมัติ ส่วนอีก 6 ทีมได้โควต้ามาจากการคัดเลือกที่เพิ่งจบไปหมาดๆประกอบไปด้วยตุรกี สหรัฐอเมริกา บราซิล เซอร์เบีย โปแลนด์ โดมินิกัน ดังนั้นเมื่อมาดูการคัดเลือกที่ทางวางไว้ก็จะเหลือโควต้าอีก 5 ทีม แต่ก็จะมีโควต้าที่มอบให้สิทธิ์ทีมอันดับที่ 1 ของทวีปที่ไม่มีทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย เลยโดยวัดคะแนนตามแรงกิ้ง หลังจบการแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีกรอบแรก ซึ่งในเวลานี้ 7 ทีมที่ผ่านเข้ารอบไปยังไม่มีทีมจาก 2 ทวีปคือทวีปเอเชียและทวีปแอฟริกา เมื่อถึงตรงนี้ถ้าเราวัดกันแค่ในเวลานี้ทีมอันดับแรงกิ้งที่ 1 ของเอเชียคือจีน อันดับ 6 ของโลก และอันดับ 1 เอเชีย และทีมอันดับ 1 ของทวีปแอฟริกาคือเคนยา อันดับ 21 ของโลก แต่เป็นทีมอันดับที่ 1 ของทวีป ดังนั้นโควต้าจะกลายมาเป็น 9 ทีมในรอบสุดท้าย ทั้งนี้อันดับและทีมจะตัดสินวันสุดท้าย หลังจบการแข่งขันเนชั่นลีก 2024 เมื่อเป็นเช่นนั้นจะเหลือโควต้าให้ชิงอีกแค่ 3 ชาติเท่านั้น ที่จะได้ตั๋วไปลุยโอลิมปิกเกม และแน่นอนว่ามันคือความยากของทีมชาติไทยไม่น้อยที่จะคว้ามาได้ นั่นเป็นเพราะอะไร นั่นก็เป็นเพราะว่าการคัดเลือก 3 ทีมสุดท้ายที่จะได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย จะมาจากชาติที่มีแรงกิ้งดีที่สุดของโลก โดยไม่นับทีมที่ผ่านเข้ารอบไปก่อนหน้านั้น ซึ่งถ้าคิดแบบเล่นๆ เมื่อเอาอันดับในปัจจุบันมาลองคิดเล่นๆทีมที่ได้ไปลุยโอลิมปิกตามแรงกิ้งในเวลานี้จะเป็นอิตาลี อันดับ 5 ของโลก ญี่ปุ่น อันดับ 9 ของโลก และเนเธอร์แลนด์ อันดับ 10 ของโลก ส่วนทีมที่อยู่อันดับรองลงมาที่ต้องเร่งทำคะแนนอันดับโลกก็มีทั้งแคนาดา อันดับ 11 ของโลก เยอรมัน อันดับ 12 ของโลก ไทย อันดับ 13 ของโลก และเบลเยียม อันดับ 14 ของโลก เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้เกมสำคัญในทุกนัดต่อจากนี้ ยกเว้นเอเชียนเกม จะไม่มีการคิดคะแนนอันดับโลก ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดคือช่วงการแข่งขันเนชั่นลีก 2024 รอบแรก 3 สัปดาห์ และต้องพยายามทำแต้มเพื่อไล่กวดทีมอันดับด้านบนให้ทัน จากแต้มในปัจจุบันถ้าวัดแค่ตรงนี้เราจะต้องทำแต้มให้แซงหน้าเนเธอร์แลนด์ให้ได้และเมื่อถึงเวลานั้น เราจะได้รู้กันว่าทีมสาวไทยของเราจะก้าวไปถึงฝั่งฝันหรือไม่ ขอเป็นกำลังใจให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสู้ๆเมื่อยังมีความหวังก็จงอย่าหมดหวัง